สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเก็บตีนผมนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอบทรงตรงนี้นะครับผมเนาะสำหรับผู้เรียนนะครับที่มีปัญหานะครับในการเก็บตรงนี้อยู่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปลองทำดูไปฝึกดูนะครับทำได้แน่นอนครับ ไปดูกันเลยครับผม การเก็บตีนผมนะครับในบางหัวเนาะจะมีจุดนี่นะครับที่มันดำๆอยู่ข้างหูนะครับ บางคนก็จะเอาไม่ออกนะครับ ใช้ 0.5 เก็บแล้วก็อาจจะไม่หายนะครับผมมาดูครับ เดี๋ยวเริ่มจากการกันขอบเลยแต่งทรงไปเลย เราก็จะใช้เบอร์ 0.5 เก็บตีนผมนะครับ หลังจากที่เรากันขอบแล้วนะครับ จะไถลากตั้งแต่ ปลายสุดของจอนนะครับ แล้วก็จะสะกิดออกนะครับ จะเห็นได้ว่านี่นะครับเบอร์ 0.5 นะ มันจะเอาตรงนี้ไม่ออกนะครับ ไหนชี้ดิ นี่ครับจุดนี้เห็นไหมมันจะดำๆนะครับ ดูในวิดีโอจะเห็นว่ามันดำๆอยู่ หลังจากนี้ 0.5 มันไม่กินนะครับผม เอา 0.5 ออก แล้วปรับฟันลงนะครับปรับให้ยาวก่อนก็ได้สัก3 step ลองดู3 step ก่อน3 step แล้วมันจะกินไหม กินไหม3 step ไม่กินนะครับ เราก็เอาขึ้นอีกนิดนึง นะครับ แล้วก็เอียงฟันนะครับ ให้มันชิดฝั่งหูเนาะ ฝั่งด้านหน้าจอนะครับ ก็เอาออกนะครับ ค่อยๆเก็บนะครับ ตอนแรกเราก็ปรับฟันให้มันยาวก่อน ถ้ามันไม่กินเราก็ปรับขึ้นอีกนะครับผม อันนี้เป็นวิธีเก็บตีนผมนะครับผม ส่วนวิธีเก็บขอบผม มาดูการยกเก็บขอบผมนะครับเราจะยกหวีในองศาแบบนี้ เราจะเล็มแค่ปลายๆนะเอาเริ่มปลายๆก่อน ปลายหวีนะครับ เราจะไม่หุบเข้า เราจะชี้ขึ้นข้างบนนะครับ ตรงๆนะครับ ยกแค่ปลายขอบนะครับเดี๋ยวดูอีกมุมนี้ วิธีไถแล้วก็นี่ครับ แค่สะกิดปลายๆมันออกนะครับ แค่นี้นะครับ ค่อยๆเล็มค่อยๆยกไปเรื่อยๆนะครับ พอมาเริ่มจุดโค้งด้านหน้านะครับ แล้วก็โค้งหวีตามนิดนึงนะครับ เราก็จะเก็บกรอบ เก็บขอบผมได้นะครับผม คร่าวๆประมาณนี้ครับผมสำหรับตรงท้ายทอยนะครับ จะเห็นว่ามีผมย้อนนะครับผม เดี๋ยวเราลองสะบัดดูก่อนสะบัดดูตรงๆขึ้นไปครับ ลองสะบัดนะครับสะบัดแค่ตีนผมนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ อยู่ฝั่งขวาให้ใช้มุมขวานะครับ ด้านหลังหูนะ สะกิดหายไหม เหมือนจะไม่หายใช่ไหมเห็นจะมีผมย้อนตรงนี้นะครับ วิธีผมย้อนตรงนี้นะ เราอาจจะคว่ำปัตเตอร์เลียนลงคว่ำแล้วลองถ่ายดูคว่ำคว่ำ คว่ำแล้วถ่ายดูก่อนหายไหม
หาย
แต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็คือตรงนี้อย่าให้มันไปโดนแถวนี้นะ
เราจะสะกิด
เดี๋ยวเราจะแค่เหมือนแค่สะกิดเอาตรงนี้ออกนะครับ แล้วทีนี้มันจะเหลือเป็นตอเราก็เหมือนเดิมเอา 0.5 ออก 0.5 ออกปรับฟันลงแล้วก็ลองสะกิดดู ประมาณนี้ จะเห็นได้ว่ามันก็จะเริ่มมีความนวลนะครับ ตีนผมก็จะขาวกว่า แล้วทีนี้มาดูตรงนี้ผมย้อนเหมือนกัน ลองสะกิด 0.5 ดู กินไหม
กินแค่ตรง
กินบางจุดทีนี้ตรงนี้ย้อนหมุนขึ้นตัวนี้มอสมันย้อนหมุน กินไหม ไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยกินละ
ซึ่งผมที่มันย้อนมาเนี่ยลักษณะที่ปัตเตอร์เลียนมันจะกินผมก็คือมันจะสวนทางกับ แนวเส้นผมนะครับสมมุติว่ามันลงมาเนี่ยเราก็ไถขึ้นอย่างนี้ให้ได้เลยแต่ถ้ามันย้อนมาอย่างเงี้ยเราจะใช้วิธี อย่างนี้ ใช้เอียงตัวข้างบนขึ้นนะครับปลายฟันข้างบนขึ้นฝั่งที่อยู่ข้างล่างแล้วก็สะกิดไปแบบนี้นะครับ ถ้าตรงนี้มันไม่กินแล้วแสดงว่ามันยาว เอาฟันรองออกนะ เราก็ใช้ฟันเปล่านะครับปรับฟันลง ก็ลักษณะเดิมแค่สะกิดให้มันย้อนแนวเส้นผมไปนะครับ ระวังว่าปัตเตอร์เลียนจะไปโดนข้างบนถ้าเราวางเต็มหายแน่นอนนะครับ เอาแค่มุมด้านล่างซี่สองซี่นะครับสะกิดค่อยๆสะกิดค่อยๆสะกิดไปนะครับแล้วมันก็จะหายแล้วก็จะไล่ระดับจะทำให้ท้ายทอย นวลเงาสวยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมไปลองทำดูนะครับ